โอเคครับ ตอนนี้ทางช่องเราก็มีกลุ่ม Discord นะครับ ซึ่งทุกคนก็สามารถขอ map ขอให้ผมทำคลิป map ต่างๆ ก็มาบอกกันในนี้ได้เลยครับ ก็จะมีหาเพื่อนเล่นแล้วก็ขอ map ได้นะครับ โอเคนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะส่งตารางคลิปนี้นะครับ โอเค intro มาโอเคครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมเกม Roblox ครับ ซึ่งอยู่กับ Greenville เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญนะครับ ขอเสนอครับ
ครับ
เอาผมวันนี้มาทำอะไรครับ
ดูว่าถ้าน้ำมันหมดจะขับรถได้อีกไหม
ครับผม ทำทำแต่กับเหมือนบอสอ่านข่าวเลยใช่ไหมครับ
ฮะ รถกิรติ
อ่าใช่ครับ ทำเหมือนใช่ไหมครับ
เหมือน
ครับผม ซึ่งรถที่ผมจะมาทดลองใช้วันนี้ก็คือรถ ซูบารุ นะครับ แต่ในเกมมันอ่านว่า ซูโม่นะฮะ ใช่ไหมครับ
เออสูง
แล้วแขกรับเชิญจะขึ้นรถซูบารุด้วยไหมครับ หรือจะขับรถคลาสสิกไป
จะขับคลาสสิกไป
ครับผม อ่า นำใช่ไหมครับ
พี่นำเลย
อ่า ได้ครับ ซึ่งสาเหตุที่ผมเอาซูบารุมาเพราะว่าเป็นรถ เอส ยู วี เหมาะกับการไปเที่ยวดีนะฮะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผม ถ้าพี่เอารถสปอร์ตมาแล้วก็ เออ ถ้าผมเอารถสปอร์ตมานะฮะ ก็ ถ้าเกิดผมติดอะไรขึ้นมาก็ซวยเลยใช่ไหมครับ
ใช่สปอร์รถใหม่
ใช่แล้วครับ
ไอ้น้ำมันมันก็จะไม่ น้ำมันจะไม่ยอมหมดสักที
ครับผม
อย่าตกแมปละกัน
โอเคครับ
ผิดหรือเปล่า เล่นไหนแล้วลืม
ถูกเลนแล้วครับ เอ้ย ผิดเลนแล้ว ผิดเลนแล้ว ชินกับรถประเทศไทยมากเหลือเกินนะฮะผมเนี่ย
อุ๊ยอุ๊ยปาดหน้าทำ
ซึ่งคันนี้ก็เป็นขับสี่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะว่านี่แหละคือสาเหตุที่ผมเอาคันนี้มา เพราะว่าเป็นรถขับสี่ด้วย แล้วก็ยกสูงด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าผมเอารถสปอร์ตมาแล้วก็ติดแน่ แล้วต้องเร่งเวลาไหมครับ
ได้เลยครับ
เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะนานเกินไปไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค เร่งเวลากันเลยครับ จาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ค่าน้ำมันหมดจะได้เท่าไหร่ เริ่มไปเลยครับ
ใช่
Here we go.
Invincible.
โอเคครับ ตอนนี้รถแขกรับเชิญก็น้ำมันหมดไปที่เรียบร้อยนะครับ
เออ
นี่
เออน้ำมันหมด
ไฟก็ปิดประมาณนี้เลยครับ ใช่ไหมครับ
ใช่มันก็เปิดได้ แต่ว่าขับไม่ได้แล้ว
อ่ะลองกด W ดูครับ
เอ้าขึ้นไม่ได้ด้วยขึ้นรถไม่ได้
อ่ะ
อ๋อโอเคขึ้นได้ สตาร์ทได้อะแต่มันไม่มีเสียงรถแล้วมันเป็นเสียงตึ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 ง
อ๋อเลยครับ ไปไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค เดี๋ยวขึ้นรถผมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้ก่อน
ถ่ายรูปไง
ถ่ายรูปว่าน้ำมันหมดตรงนี้ โอเคเราก็น่าจะต้องทิ้งรถไว้ตรงนี้แล้วแหละ
ลาก่อยครับ
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวจะไปมั่วๆได้ไหม
ได้
โอเคครับ อ่าโอเคครับก็ตอนนี้น้ำมันหมดไปที่เรียบร้อยนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ผมก็ได้แค่แบบเลี้ยวนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปไม่ได้นะครับ กดเกียร์เบรกมือได้นะฮะแล้วก็ไฟเลี้ยวได้ แล้วก็ไฟฉุกเฉินได้ครับ
ได้หมดยกเว้นเคลื่อนที่
ใช่นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวผมลองกดแรงๆกันนะ ก็ไปไม่ได้นะครับ ซึ่งมันได้ขึ้นว่า no fuel อะไรสักอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ มันบอกว่าไม่มีน้ำมัน
เออ ซึ่งผมก็เสียดายนะที่มันไม่หมดตรง ตรงไหนครับ
ตรงนี้
ครับผม
มันสามารถกดกดเติมน้ำมันได้
ใช่แล้วครับ
พี่ลองกดดู
มันเติมให้คันอื่นได้เลยเนี่ย อ่าประมาณนี้
ไม่น่าได้
เออเติมได้เติมได้ อ่า
ว้าว
โอเคผมต้องขึ้นรถแขกรับเชิญผมกลับบ้านไปนะครับ อ่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็จบคลิปไปเลยไหมครับ
ได้ครับ
จบคลิปเพียงเท่านี้ครับชอบก็ลืมกดไลค์กดกด subscribe กดแชร์ด้วยครับถ้ามีอะไรมาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับส่วนเรื่องคลิปที่ คนขอ map มาก็เดี๋ยวผมจะทำ ตอนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ได้ครับเพราะว่า เพราะว่าไม่ค่อยจะว่างเท่าไหร่นะครับ ใช่ไหมครับ
ครับ
เออสิ่งที่ผมลืมบอกไปก็คือ เงินผม จาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตอนนี้มี สามหมื่น นะครับ ซึ่ง
อู้เพิ่มเยอะเลย
จากน้ำมันเต็มจนถึงน้ำมันหมด ก็อยู่ที่ เพิ่มมาอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทใช่ไหมครับ
ใช่
นะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับ บาย